เคยเป็นกันไหมครับ ออกแบบวงจรมาอย่างดี อัดคาปาซิเตอร์เข้าไปซะแน่นบอร์ดเลย แต่ทำไมวงจรมันยังทำงานเพี้ยนๆ กวนใจอยู่เรื่อยๆ เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า การกรองสัญญาณรบกวนในภาคจ่ายไฟให้มันนิ่งและเสถียรจริงๆ เนี่ย มันมีอะไรมากกว่าแค่การเพิ่มค่าคาปาซิเตอร์เข้าไปเยอะเลยครับ นี่แหละครับคำถามคลาสสิกเลย เราเห็นวงจรมีปัญหาปุ๊บ ก็ใส่ C เพิ่มเข้าไปอีก แล้วก็อีก แต่สุดท้ายมันก็ยังรวนเหมือนเดิม เอ๊ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในเนื้อหานี้แหละครับ เราจะมาไขความลับกันว่าทำไมการเพิ่มแค่ไมโครฟาราดอย่างเดียว ถึงไม่ใช่คำตอบสุดท้าย เอาละครับมาถึงหัวใจของเรื่องทั้งหมดกันเลย เป้าหมายที่แท้จริงของเราในการฟิลเตอร์เนี่ยนะ ไม่ใช่การสะสมค่าความจุให้ได้เยอะที่สุด แต่คือการทำให้ impedance หรือความต้านทานของระบบจ่ายไฟเนี่ย มันต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ต่างหาก และนี่ก็คือพระเอกของงานนี้เลยครับ PDN impedance ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพว่าระบบจ่ายไฟของเราเนี่ย มันเหมือนกับท่อส่งน้ำ PDN impedance ก็คือความฝืดของท่อน้ำนั่นแหละครับ ยิ่งท่อมันฝืดมาก หรือ impedance สูง น้ำก็ยิ่งไหลไปถึงปลายทางได้ช้าติดๆขัดๆใช่ไหมครับ เป้าหมายของเราก็คือทำให้ท่อนี้มันลื่นที่สุด หรือมี impedance ต่ำที่สุด โดยเฉพาะในช่วงความถี่ที่ IC ของเรามันต้องการพลังงานแบบด่วนจี๋เลยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าคาปาซิเตอร์ในอุดมคติน่ะมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันมีผู้ร้ายแฝงตัวมาด้วยกัน 3 ตัวหลักๆ เลย ตัวแรกคือ ESR มันคือความต้านทานที่ซ่อนอยู่ในตัว C คอยสร้างความร้อนแล้วก็ทำให้เราสูญเสียพลังงานไปเปล่าๆ ตัวที่ 2 คือ ESL เจ้านี่ตัวแสบเลย มันเหมือนมีสปริงคอยดึงรั้งไว้ ไม่ยอมให้กระแสไหลเร็วๆ ได้ดั่งใจ และตัวสุดท้ายครับ SRF จุดนี้คือจุดที่คาปาซิเตอร์เกิดสับสนในตัวเองครับ งงๆ แล้วก็เลิกทำตัวเป็นคาปาซิเตอร์ไปซะงั้น เราต้องจัดการ 3 ตัวนี้ให้อยู่หมัดครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หัวใจที่สำคัญที่สุดของการวางคาปาซิเตอร์กฎเหล็กข้อเดียวเลยก็ว่าได้จำง่ายๆแบบนี้ครับ VCC ตัวคาปาซิเตอร์แล้วก็ ground 3จุดนี้ต้องวางให้เป็นเส้นตรงและใกล้กันที่สุด สร้างลูปการไหลของกระแสให้สั้นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลย นี่แหละครับคือกุญแจสำคัญที่จะปราบเจ้า ESL แล้วก็ทำให้คาปาซิเตอร์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็นี่เลย เป็นกับดักที่หลายคนอาจจะพลาดไปครับ รู้ไหมครับว่าแค่เราจ่ายไฟ DC เข้าไปในคาปาซิเตอร์เซรามิกเนี่ย ค่าความจุที่ใช้งานได้จริงของมันอาจจะลดฮวบลงไปได้ถึง 30-70%เลยนะ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับง่ายๆเลยก็คือ ให้เลือกใช้คาปาซิเตอร์ที่มีพิกัดแรงดันสูงกว่าแรงดันไฟเลี้ยงในวงจรเราสัก 2-3 เท่าไว้ก่อนเสมอครับ ปลอดภัยไว้ก่อน พอเราเข้าใจหลักการสำคัญสำคัญกันไปแล้ว ก็ถึงเวลาลงมือปฏิบัติจริงกันบ้าง และนี่คือเครื่องมือสารพัดประโยชน์ที่อยากให้จำขึ้นใจเลยครับ มันคือคาถาสี่ค่า ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่แข็งแกร่งมากๆสำหรับการออกแบบวงจรส่วนใหญ่เลยล่ะครับ คาถาบทแรกเริ่มจากด่านหน้าสุดเลยครับ นั่นก็คือคาปาซิเตอร์ค่า 0.1 ไมโครฟารัดกับ 1 ไมโครฟารัดสองตัวนี้ต้องวางให้ชิดกับขาไฟเลี้ยงของ IC ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะ ลองนึกภาพว่า 2 ตัวนี้เป็นเหมือนหน่วยรบเคลื่อนที่เร็ว ที่คอย standby อยู่หน้างาน พร้อมจ่ายกระแสแบบปุ๊บปั๊บทันทีที่ IC ต้องการเลยครับ คาถาบทที่ 2 พี่คนกลางของเราครับ 10 ไมโครฟารัดตัวนี้อาจจะไม่ได้อยู่ชิด IC เป๊ะๆ แต่จะกระจายตัวอยู่ตามโซนต่างๆ ของบอร์ดทำหน้าที่เหมือนกับอ่างเก็บน้ำขนาดกลางในพื้นที่ คอยเติมพลังให้กับหน่วยรบเคลื่อนที่เร็วที่อยู่หน้างานอีกทีนึง แล้วก็เป็นสะพานเชื่อมพลังงานจากแหล่งจ่ายหลักด้วยครับ และคาถาบทสุดท้ายอยู่ที่จุดรับไฟเข้าบอร์ดเลยครับ ตรงนี้เราจะใช้คาปาซิเตอร์แบบโพลิเมอร์ที่ค่าสูงหน่อย ตั้งแต่ 47 ไปจนถึง 100 ไมโครฟารัดเลย ตัวนี้เปรียบเสมือนอ่างเก็บน้ำหลักของโครงการ เป็นแหล่งพลังงานสำรองก้อนใหญ่ที่สุดที่คอยดูแลทั้งระบบเลยครับ เอาล่ะ พอเรามีคาถาทั้ง 4 ค่าอยู่ในมือแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าในสนามจริงเนี่ย เราจะหยิบมันมาปรับใช้กับรางไฟแต่ละแบบที่เราเจอกันบ่อยๆ ได้ยังไงบ้าง นี่คือคู่มือหรือ Playbook ของเราครับ สไลด์นี้คือหัวใจของการเอาไปใช้งานจริงเลยนะครับ มาดูกันทีละเคสเลยนะสำหรับ MCU ทั่วไปที่ใช้ไฟ 3.3 โวลต์หรือ 5 โวลต์ ดูแถวแรกเลยครับ เราก็ใช้คาถา 4 ค่าเป็นพื้นฐานได้เลย แต่ถ้าเจอสัญญาณขอบขาขึ้นลงที่มันเร็วมากๆเนี่ย ก็อาจจะต้องเพิ่ม C ชนิด C0G ค่าต่ำๆเข้าไปช่วยเสริมทับ ทีนี้มาดูแถวที่ 2 ครับสำหรับ Op Amp ที่ต้องการความสะอาดของไฟเลี้ยงแบบสุดๆ สิ่งสำคัญเลยคือการใช้ Ferrite Bead มาช่วยแยกโซน และต้องจับคู่ค่า C ของฝั่งไฟบวกกับไฟลบให้เหมือนกันเป๊ะๆ และสุดท้ายครับ แถวที่ 3 วงจร driver ที่กินกระแสโหดๆ นอกจากคาปาซิเตอร์พื้นฐานแล้ว การเพิ่มคาปาซิเตอร์แบบฟิล์มเข้าไปอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นไม้ตายที่ช่วยจัดการกับสัญญาณรบกวนย่านความถี่สูงๆที่เกิดจากการ switching ได้ดีเยี่ยมเลยครับ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นหลักการและทฤษฎีใช่ไหมครับ แต่ในสนามจริง คนที่จะตัดสินว่าสิ่งที่เราทำไปมัน work หรือไม่ work ก็คือเจ้าออสซิโลสโคปนี่แหละครับ วิธีเดียวเลยที่จะแน่ใจได้100%ว่าการแก้ไขของเราได้ผล คือการวัดดูของจริง และเพื่อให้การวัดของเรามันแม่นยำที่สุดนะครับ นี่คือ checklist ง่ายๆที่ควรทำตามเลย 1. คือตั้ง bandwidth limit ที่ 20 MHz เพื่อกรอง noise ความถี่สูงๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อน 2. ใช้ ground spring อันสั้นๆ ที่มากับโพบแทนสายยาวๆ ที่เป็นปากคีบนะครับ อันนี้ช่วยลดการเหนี่ยวนำของสายวัดเองได้เยอะเลย 3. วัดให้ชิดขา IC มากที่สุด เราจะได้เห็นว่า IC มันเห็นสัญญาณไฟเลี้ยงเป็นยังไงจริง ๆ 4. ลองทดสอบด้วย Step Load เพื่อดูว่าระบบเราตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงโหลดแบบกระทันหันได้ดีแค่ไหน และสุดท้ายใช้ฟังก์ชัน average เพื่อเฉลี่ยรูปคลื่นจะทำให้เราเห็นสัญญาณที่แท้จริงได้นิ่งและชัดเจนขึ้นครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ล่ะ โอ้โห มันต่างกันคนละเรื่องเลยครับ ลองดูภาพทางซ้ายนะครับ นั่นคือสัญญาณรบกวนก่อนที่เราจะปรับปรุง จะเห็นว่า ripple มันทั้งสูง แล้วก็มีอาการสั่นค้างหรือ ringing ที่นานมาก แต่พอมาดูภาพทางขวา หลังจากที่เราใช้เทคนิคที่คุยกันไปทั้งหมดแล้ว จะเห็นว่า ripple ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย แถมอาการสั่นค้างก็หายไปอย่างรวดเร็ว นี่แหละครับ คือข้อพิสูจน์ที่เห็นได้ด้วยตาตัวเองเลย เอาละครับ ก่อนจะจากกันไป ขอฝากเคล็ดลับขั้นสูงจากประสบการณ์หน้างานจริงอีกนิดหน่อย พร้อมกับเรื่องที่สำคัญที่สุดที่มองข้ามไม่ได้เลย นั่นก็คือ checklist เรื่องความปลอดภัยครับ ปัญหาคลาสสิกอีกอย่างที่เจอกันบ่อยคือ anti resonance ครับ นึกภาพง่ายๆว่าเรามีชิงช้า 2 อันที่ความยาวไม่เท่ากันเลย และเราพยายามจะผลักมันพร้อมๆกัน มันก็จะตีกันเองจนวุ่นวายไปหมดใช่ไหมครับ การขนาน capacitor ที่ค่าต่างกันมากๆ ก็ให้ผลคล้ายๆกันเลย คือมันจะสร้างยอด impedance แหลมๆขึ้นมาที่ความถี่หนึ่ง วิธีแก้ก็ง่ายๆครับ มี 2 ทางเลือก 1 คือใช้ชิงช้าขนาดเดียวกันหลาย ๆ อัน หรือก็คือใช้ C ค่าเดียวกันหลาย ๆ ตัวมาขนานกันแทน หรือ 2 เพิ่มความฝืดเข้าไปในระบบซะเลย หรือก็คือเลือกใช้ capacitor แบบโพลิเมอร์ที่มีค่า ESR สูงขึ้นมาหน่อย เพื่อช่วยลดการสั่นพ้องนี่เองครับ และสุดท้ายจริง ๆ แต่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือเรื่องความปลอดภัย ข้อนี้ห้ามประมาทเด็ดขาดนะจำไว้เสมอว่าต้องปิดไฟ แล้วก็คายประจุ capacitor ตัวใหญ่ ๆ ให้หมดทุกครั้งก่อนจะเอาอะไรไปจิ้มวัด เวลาเปิดไฟทดสอบครั้งแรก ให้ใช้ power supply ที่จำกัดกระแสได้ เพื่อมีอะไรผิดพลาดจะได้ไม่เสียหายหนัก และถ้าจะให้ดีที่สุดควรทดสอบกับโหลดจำลอง หรือ dummy load ก่อนที่จะต่อเข้ากับวงจรจริงราคาแพงของเราครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเครื่องมือและแนวทางที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงครับ ตอนนี้คำถามมันคงไม่ได้อยู่ที่ว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงแล้วล่ะ แต่อยู่ที่ว่าภาพ scope หลังแก้ของคุณ จะออกมาสวยงามและนิ่งขนาดไหน ลองไปทำกันดูนะครับ